การสวดมนต์เพื่อให้ร่ำรวยทำได้จริงหรือไม่ ธรรมะวันนี้ขอชวนโยมหยุดคิดสักครู่หนึ่ง ว่าความร่ำรวยที่เราแสวงหานั้นคืออะไร เงินทองเข้าของ หรือใจที่ไม่ทุกข์แม้มีหรือไม่มีสิ่งเหล่านั้น หลายคนหันมาสวดมนต์เพื่อหวังความร่ำรวย หวังโชคลาภ แต่แท้จริงแล้วการสวดมนต์คือการฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ พอใจสงบ ปัญญาก็เกิด เห็นทาง เห็นโอกาส ทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้นในชีวิต ร่ำรวยด้วยสวดมนต์ได้ไหม ได้ แต่ไม่ใช่เพราะสวดแล้วเทวดาหยิบเงินใส่มือ แต่เพราะใจเรามั่นคง มีสติ ทำการงานด้วยปัญญา เหมือนเราปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย สวดมนต์คือการดูแลใจ เหมือนการดูแลดินให้ดี เมล็ดแห่งความสำเร็จก็จะงอกงาม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลจะพึงหวังลาภลอยโดยไม่กระทำเหตุ ย่อมเป็นไปไม่ได้ สรุปคือ สวดมนต์ได้แน่นอนและควรทำ แต่ให้รู้ว่า สวดเพื่อสงบใจ สร้างปัญญา จากนั้นใช้ใจที่มั่นคงนั้นทำเหตุแห่งความร่ำรวยต่อไป สวดมนต์แล้วลงมือทำ นั่นแหละถึงจะร่ำรวยอย่างแท้จริง ขออนุโมทนา